ก็ขอส วัสดีทุกท่านเลยนะพบกับรายการ Hong Thai วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Slither อีกแล้วนะฮะ ตอนแรกกะจะ cast เกม arca.io นะฮะแต่ว่า ขี้เกียจเข้าเว็บนะฮะ อันนี้เข้าง่ายกว่า โอเค วันนี้จะมาเปลี่ยนตัวละครกัน เราจะใช้ Rainbow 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 เอา Rainbow มา Rainbow ไป ชื่อเนี่ยมันต้องเป็นชื่อนะต้องมีชื่อด้วยเพราะว่ามันไม่ lag แล้ว เอาเป็นไม่เอาชื่อดีกว่าช่างมันเถอะ เสียเวลานะฮะมาแล้ว เราจะเป็นหนอนน้อยชาเขียวที่ใหญ่ที่สุดให้ได้นะฮะ หนอนน้อยชายักษ์ครับผม โอ้เจอสีทอง เจอสีทอง เจอสีทอง โอ้เราจะเล่นสายฆ่านะฮะสายฆ่าสายฆ่าเรียบร้อยนะฮะสายฆ่า สายฆ่าโอ้ ไอ้ส้มมันมาแย่งเรากินฮะไอ้ส้มมันมาแย่งเรากิน แค่นี้ต้องรำช้าแค่นี้ต้องรำช้า โอ้อย่างนี้ ต้องปาดแล้วไม่ปาดไม่อยู่ไม่ปาดอยู่ไม่ได้ไม่ปาดอยู่ไม่ได้ ปาดปาดอเมริกาอเมริกา อเมริกา อเมริกา ซึ่งเซิร์ฟเนี้ยเนี่ยมันจะมี bot ด้วยนะเท่าที่ผมสังเกตมาคือบอทมันจะหน้าตาแบบนี้ฮะแล้วชื่อมันจะเหมือนกันทุกอันนะฮะเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเห็นปะชื่อจะเหมือนกันทุกอันเลยนะฮะแล้วเวลาเล่นเนี่ยมันจะเหมือน player คนอื่นนะแต่ว่ามันจะตรงดิ่งนะฮะแล้วสมมุติว่าเราไปชนเอวมันนะฮะปุ๊บ เราก็จะแตกดังโป๊ะไม่ใช่โอเคนะฮะเพราะถ้าเราไปชนเอวมันเนี่ยมันจะไม่กินเรานะได้ผมสังเกต ฟ้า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 แต่มันจะหลบหนีเราฮะ แต่ถ้าเราไปวงล้อมมันเนี่ยก็จะกินยากหน่อยนะฮะ ก็คือมันจะซิกแซกไปมาซิกแซกไปมาถือว่าบอทเนี่ย เก่งกว่าคนเล่นอีกอะ โอ้ยแล้วผมจะเผลอกดที่ขวาทุกครั้งเลยเนี่ยอเมริกา อเมริกา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อเมริกาโอ้โหเรียบร้อยอเมริกา สายค่ะฆ่าอย่างเดียวนะฆ่าอย่างเดียว โอ้ไม่มีใครมาแย่งด้วยโอ้โหสุดยอดครับขอบคุณมากครับพี่เราจะเป็นหนอนที่ใหญ่ที่สุดให้ได้นะ โอ้ my god โอ้ my god กินดื่มกินก่อน มาแบบ วงล้อมล้อมล้อมเรียบร้อยเรียบร้อยรอเรือมันเยอะ โอ้โหตอนนี้นะผมเราเป็นหนอนน้อยชาเขียวที่หนอนยักษ์ชาเขียวที่รู้สึกแบบ กร่างมากไปไปออบล้อมออบล้อมออบล้อมเรียบร้อยออบล้อมทำไมผมต้อง รอด้วยเนี่ยฮะ ออบไม่ต้องออบแล้วมันมาชนเอง สงสัยจะหลุด แบบ เท่าที่ผมเห็นคนฝรั่งคนต่างประเทศเขาเล่นเนี่ยเขาชอบหมุนอย่างเงี้ย ไม่รู้ทำไมต้องหมุนด้วยนะมันเสียเวลามากเลยนะ เฮ้ยข้างบนนะข้างบนผมเห็นตัวใหญ่ๆนั่นมาเลยตัวเล็กตัวเล็ก โอ้โหตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆจริงๆ แต่อันนี้ใหญ่ไปอุ้ย ออบล้อมติดกับดักเราเฉยเลย นี่นะฮะโอ้โหเรียบร้อยกินตัวเล็กเราก็ไม่เว้นนะฮะ เฮ้ยเราต้องฆ่าตัวใหญ่ตัวนี้ให้ได้นะถ้าเราฆ่าตัวใหญ่นี้ได้เนี่ยเราอาจจะต้องเป็นแบบ อ้าว
เฮ้ยทำไมเราได้กินตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
มา เฮ้ยจุดหนึ่งแสงสว่าง อุ้ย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 ปาดหน้าจะหรือจะปาดหรือจะปาอ้าวเฮ้ย ไม่นะ ตายเองเฉยเลยอะโอเคกินต่อนะกินต่อ อร่อยอร่อย อร่อยเลิศมากๆครับอร่อยเลิศอร่อยเลิศ งำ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 โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มาก อุ้ยตัวนี้เราถ้าเราฆ่าได้เราอาจจะกลายเป็น ที่หนึ่งของเซิร์ฟก็ได้นะเนี่ย หรือเปล่าหรือเปล่า ผมอยากจะฆ่าตัวนี้เราต้องไป อีกทิศทางหนึ่งออกมานะ อุ้ยมันจะออบล้อมมันจะออบล้อมมันจะออบล้อมมันจะออกอ้าวเฮ้ย ไม่ เอานะ กินไป ทำไมเทปนี้รู้สึกว่าเราไปเอามุกคนอื่นมาเล่นเยอะแยะเลยเนี่ย ทั้งมุกพี่แป้งทั้งมุกพี่เอกทั้งโอ้โห โอเคเราจะเล่นแบบสไตล์ของเราเองนะ โอเคเลิกบ้าได้ละโอ้เราเจอไส้เดือน ไส้เดือน สีทองอลามสีทอง อารามอันนี้ไม่ใช่บอทแน่นอนครับมันแย่งเรากินอ่ะมันกินของเรา มันกินตัวเราทำไมอ่ะ อุตส่าห์จะเหลือไว้เก็บตอนหน้าหนาว อร่อยเลิศอร่อยเลิศโอ้เราเจอตัวยาวอีกแล้วตัวยาวสีฟ้า เราจะแคสยังไงให้มันตลกดิ โอเคช่างมัน แคสไม่ตลกช่างมันเถอะ ตอนนี้นะครับจุดก็เยอะพอสมควร อร่อยเลิศอร่อยเลิศงำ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเจือบเรียบร้อย โอ้เราฆ่าอาเบะได้แล้วเราฆ่าอาเบะได้แล้ว ตอนนี้เรากลายเป็นเรนโบว์ที่ตัวใหญ่พอสมควร ตือดือ ตือดึน ตือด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 ือ ดึน โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ปาปาปา อันนี้มันไม่ใช่หนอนนะที่ผม ลองไปดูมานะตายอีกแล้ว ไปดูมาแล้วมันคืองูนะผม มันเป็นงู นี่เจอบอทอีกแล้วเจอบอทอีกแล้วบอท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 นี่ฆ่าง่ายมากเลยนะฮะอันนี้ก็บอทแต่ถ้าเป็นบอทชื่อสั้นๆเนี่ย มันจะกากกว่าบอทที่ชื่อยาวๆนะฮะ แต่จริงๆอันนี้เป็นออนไลน์นะแต่เขาเพิ่มบอทมานะฮะ หรือมันไม่ใช่อ่ะผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมว่ามันเป็นบอทนะ บอทคืออะไรบอทก็คือผู้เล่นที่ไม่ใช่ผู้เล่นฮะ ช่างเหอะ เนื้อ ติปซี ลาละ โอ้โหแถวนี้จุดเยอะมากเลยอะ โอ้เนี่ยชีด โอ้โหนี่สีขาวมหาอำนาจโอ้ จะ คุณไม่รู้ซะแล้วว่าผมมันตำนานแค่ไหน ผมตำนานประมาณ2 ชั่วโมงได้นะฮะ โอ้ ตัดหน้าเหรอจะตัดหน้าเหรอจะตัดหน้าเหรอจะตัดหน้าไหนดีอะเอาหน้า24หรือหน้า22อะ ตัดหน้าแกนี่แหละ ไม่ ผมจะ กินจนกว่าผมจะ ตัวใหญ่ให้ได้ ว้า โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะเพราะว่า รู้สึกว่า ตัดหน้าใครไม่ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ ทำไมผมไปเอาของคนอื่นมาแล้วเนี่ยจริงๆอันเนี้ยมันสุดยอดมากเลยนะนี่ ผมชอบมากเลยเนี่ย พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์น่าเอาไปทำ intro เนาะ